สุดเฮง หมอช้างทำนายดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพิจิก การเงินการงานดีขึ้นผิดหูผิดตา ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีร้อยล้าน และมีจุดอ่อนจุดด้อยที่ควรระวัง สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายของหมอช้าง ได้ทำนายทายทักดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพิจิก ชีวิตของท่านจะร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีร้อยล้าน การเงินการงานจะดีขึ้นผิดหูผิดตา และจะต้องมีข้อควรระวังให้ท่านนั้นพึงระมัดระวังเอาไว้ สำหรับชาวราศีพิจิก ชีวิตของท่านจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงช่วงปลายเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 นี้เป็นต้นไป จะมีบางครั้งบางคราวที่ท่านนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จนลืมไปว่าจะต้องควรระวังสิ่งไหนและทำสิ่งไหน และลืมไปว่าตัวของท่านนั้นจะมีจุดอ่อนและจุดด้อยในเรื่องบางเรื่อง หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะได้พ้นผ่านจากเรื่องเลวร้าย ที่เคยได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของท่าน เรื่องร้ายๆกำลังหมดไป ชาวราศีพิจิกจะได้ตั้งตัวและฟื้นตัวอีกครั้ง หนี้สินที่ท่านได้มีอยู่จะได้เคลียร์ยอดและคลี่คลาย การเงินการงานคล่องตัวมีลู่ทางทำมาหากินเข้ามาหลากหลายช่องทาง ชีวิตของท่านจะผิดแปลกจากที่ผ่านมาเหมือนฟ้ากับดิน เพราะว่าที่ผ่านมานั้น ชีวิตของท่านไม่ว่าจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่อุปสรรคคอยเข้ามาขัดขวาง บางครั้งบางคราวกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็เหมือนจะประสบความสำเร็จ แต่ก็จะมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง ทำให้กิจการงานของท่านเดินไปไม่ถึงฝั่งฝา แต่ท่านเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นสูงมาก ไม่ว่าปัญหาเหล่านั้นจะเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวง แต่สำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก ท่านเป็นคนที่ถูกสอนให้ใช้ชีวิตแบบติดดิน งานหนักเบาเอาสู้ ไม่เคยเกี่ยงงานไม่เคยเลือกงาน ถึงแม้ว่าชีวิตของท่านจะเหนื่อยยากมากน้อยเพียงใด แต่จงจำเอาไว้ให้ดี ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ชีวิตของท่านจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต หลังจากเมื่อผ่านพ้นปลายเดือนมิถุนายน ดวงชะตาชีวิตของท่านจะได้หมดเคราะห์หมดภัยท่านไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่นอีกต่อไป ชีวิตของท่านจะมีแต่มิตรแท้เดินเข้ามาหา คอยช่วยเหลือมา support ในกิจการงานที่ท่านได้ทำการเงินที่ติดขัดก็จะดีขึ้น ดวงชะตาชีวิตมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆดีขึ้นกว่าเดิม ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตจะคลี่คลายและหายไป ดวงชะตาความเข้มแข็งจะกลับมาสู่ตัวของท่าน ให้ท่านนั้นเดินหน้าลุยลงมือทำในสิ่งที่ท่านได้ตั้งหวังเอาไว้ แต้มบุญที่ท่านได้สะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันท่านยังมีแต้มบุญที่สูงมาก บุญกุศลที่ท่านได้สร้างมาตั้งแต่อดีตจะมาช่วยหนุนนำให้ชีวิตของท่านได้ผ่านพ้นจากสิ่งชั่วร้ายนี้ไป ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต เรื่องราวหลายๆต่างๆนานาท่านได้ผ่านมามากมาย หนักกว่านี้แย่กว่านี้ท่านก็ผ่านมาแล้ว ถึงแม้ว่างานหรือว่าการเงินจะสะดุดและติดขัดทุลักทุเล ท่านก็สามารถผ่านมันไปได้อีกครั้ง ดวงชะตาชีวิตผันเปลี่ยน ชีวิตของท่านจะเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน หลังจากที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ช่วงปลายเดือนมิถุนายนต่อจากนี้ไป ท่านจะคิดหวังสิ่งไหนก็จะเป็นไปตามที่ท่านได้หวังเอาไว้ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง ขอให้ท่านนั้นสุขสมหวังดั่งใจหมาย การเงินการงานธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่ขอจงให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ศัตรูคู่แข่งหรือคนที่คิดร้ายเขาเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด ท่านมีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยแบบไม่มีอะไรมาขวางกัน ดวงโชคลาภวาสนาโดดเด่น ช่วงนี้หลังจากพลาดเฉียดไปเฉียดมา ดวงชะตาชีวิตมีเกณฑ์เทวดาให้โชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบูชาและเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางท่านก็จะมีชะตาชีวิตที่จะได้รับโชคใหญ่เข้ามา ช่วงนี้สิ่งไหนที่ท่านได้อธิษฐานบนบานศาลกล่าวเอาไว้ ท่านมีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังเรื่องของโชคใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตเข้าข้าง การเงินการงานของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ท่านจะร่ำรวยเงินทองกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านแบบชั่วข้ามคืน เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตจะพัดผ่านกระแสเงินสดถาโถมเข้ามาในชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย เงินทองมีใช้จ่ายในชีวิตของท่านจะหมุนเวียนดีไม่มีอุปสรรค การเงินการงานก็จะเข้ามาแบบเรื่อยๆไม่ขัดสนเหมือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เงินทองจะเข้ามาหลากหลายช่องทาง มีรายได้เข้ามาจากความสามารถของท่านโดยเฉพาะ ถือเป็นช่วงระยะเวลาบุญกุศลที่ท่านได้ทำจะหนุนนำชีวิตให้ท่านนั้นไปสู่เส้นชัย เป็นจังหวะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดวงชะตาฟ้าเปิดเทวดามองเห็น แต้มบุญยังสูง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงคุ้มครอง ช่วงนี้หยิบจับอะไรทำอะไรก็จะสำเร็จ ท่านจะพบสิ่งมหัศจรรย์แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ความฝันและลางสังหรณ์แม่น สิ่งที่ท่านได้คิดเอาไว้จะเป็นไปตามที่ต้องการ เงินไหลมาดั่งสายน้ำ มีลาภปากผีให้โชครัวๆ และยังมีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตที่ถูกหวยรวยโชค มีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ดวงชะตาชีวิตจะพัดผ่านกระแสเงินสดเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย ท่านจะมีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ จนเหลือใช้เหลือเก็บเลยก็ว่าได้ ผู้ใหญ่หรือเพื่อนสนิทมิตรสหายจะช่วยหนุนนำกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่อย่างแน่นอน ส่งผลให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้นจะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไป และท่านจะร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ ดวงชะตาชีวิตถือว่าแรงกล้าเอามากๆ เพราะท่านนั้นเป็นคนขยันทำมาหากินไม่เลือกงาน ชีวิตดิ้นรนมาตั้งแต่เด็ก มีดวงรวยสู้ไม่ถอย และยังเป็นคนเชื่อในกฎแห่งกรรม ใครทำกรรมอะไรไว้ ย่อมได้รับผลกรรมนั้นตอบแทนอย่างแน่นอน แต่สำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก ท่านก็ยังมีจุดอ่อนที่จะต้องควรระวัง ท่านเป็นคนที่คิดมาก และยังเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเอง จริงจังกับการหาเงิน ขี้กังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิด กับเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และมักจะเป็นห่วงเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเอง แต่ถ้าหากได้เกลียดใครแล้ว ท่านก็จะแค้นหวังใจ แต่จะไม่อาฆาตแค้นใครอย่างแน่นอน และอีกเรื่องคือให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องสุขภาพ ถ้าหากท่านมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง หรือมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะส่งผลกระทบไปถึงกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่อย่างแน่นอน การงานของท่านก็จะสะดุดและเดินหน้าไปต่อไม่ได้ ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องจุดอ่อนและสุขภาพร่างกายของท่านให้ดี หมั่นรักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไว้ และที่สำคัญให้ทุกท่านนั้นหมั่นทำบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้เจ้ากรรมนายเวรมารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ เพื่อที่จะส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ท่านก็จะร่ำรวยกลับกลายเป็นเจ้าของธุรกิจเงินล้าน และโชคลาภวาสนา ท่านก็จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว สำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิกที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่หมอช้างได้ทำนายทายทักเอาไว้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตของท่านได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้น้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะให้ดวงการเงินดวงการงานเปิด ดวงมหาเศรษฐี รวมถึงดวงมหาโภคทรัพย์ ให้ทุกท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกท่าน ท่านจะร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล มีเงินทองใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บ และขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้กล่าวคำว่าสาธุ อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนั้นเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงคุ้มครองตัวของท่าน ดลบันดาลให้ชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ และขอให้ชีวิตของท่านนั้นหายเจ็บหายจน ร่ำรวยเงินทองกองทรัพย์สมบัติหล่นทับ การเงินการงานเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามคำทำนาย และให้ทุกท่านนั้นร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีร้อยล้านในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ